สวัสดีครับ หากท่านคือหนึ่งในผู้ที่ทำหน้าที่เป็นที่พึ่งของชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน กำนัน สอบต นายกอบต หรือประธานสภาท้องถิ่น ท่านคือผู้นำที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด เข้าใจปัญหาปากท้องของคนในชุมชนได้ดีที่สุด วันนี้ผมขออนุญาตแบ่งเวลาสั้นๆ เพื่อแนะนำอีกหนึ่งโอกาสที่จะช่วยให้ท่านมีรายได้เสริมแบบอัตโนมัติ และที่สำคัญนำไปต่อยอดช่วยเหลือชุมชนได้จริง นี่คือระบบที่มีชื่อว่า Easy Flow Auto ระบบสร้างรายได้อัตโนมัติ ที่ทำงานด้วยเทคโนโลยี Smart Contract อยู่บนบล็อกเชน Polygon ไม่มีตัวกลาง ไม่มีเจ้าของ รายได้กระจายคืนสมาชิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบบโปร่งใส ตรวจสอบได้ ไม่ต้องขายของ ไม่ต้องประชุม ไม่ต้องชวนใคร เริ่มต้นง่ายๆด้วยมือถือเครื่องเดียว เหมาะอย่างยิ่งสำหรับท่านผู้นำที่ต้องการหาทางเลือกใหม่ในยุคที่ค่าครองชีพสูงขึ้น และต้องการแนวทางใหม่ที่สามารถนำไปบอกต่อให้คนในชุมชน สร้างรายได้เสริมแบบไม่กระทบอาชีพหลักของเขาเลยแม้แต่น้อย มีหลายชุมชนที่เริ่มนำระบบ Easy Flow Auto ไปใช้ เพื่อช่วยคนว่างงาน ผู้สูงอายุ แม่บ้าน คนขยันที่ไม่มีทุน ให้มีรายได้จากโลกดิจิทัล โดยไม่ต้องพึ่งงบประมาณรัฐ ท่านสามารถเริ่มต้นเรียนรู้ระบบนี้ด้วยตัวเองก่อน เพื่อเข้าใจวิธีทำงานอย่างแท้จริง และหากเห็นว่าเป็นประโยชน์ ท่านสามารถแนะนำให้ชุมชนของท่านเรียนรู้ได้เช่นกัน ติดต่อทีมงานเราเพื่อขอรับคลิปเรียนรู้ระบบ Easy Flow Auto ได้ทันที ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาที แต่สามารถเปลี่ยนแนวทางพัฒนาชุมชนได้จริง Easy Flow Auto ระบบสร้างรายได้ที่ออกแบบมาเพื่อคนทุกระดับในทุกพื้นที่ สร้างรายได้โดยโปร่งใส ตรวจสอบได้ โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ขอบพระคุณครับ